เดี๋ยวเราเดินทางไปที่บ้านเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ จากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ น่าจะ3 ชั่วโมงครึ่งเลยนะ ก็นี่เลยค่ะ เข้ามาเรื่อยๆ ทางก็ชันอยู่นะ แล้วก็สำคัญเนี่ยโค้งเยอะด้วย นี่ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเปียงหลวงแล้วค่ะ นี่ผ่านซุ้มประตูเข้ามา ก็จะเป็นชุมชนของชาวบ้านเลยนะคะ โอ้วันนี้ก็คึกคักนะเนี่ย ก็สำหรับบ้านเปียงหลวงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่แบบอยู่ติดกับชายแดนพม่าเลยนะคะ น่าจะแบบว่าสุดเขตแดนเลยอะคือมันจะมีจุดที่แบบว่าเชื่อมต่อกับประเทศพม่าใกล้ๆตรงแถวๆนี้เลยนะคะ ก็เป็นชุมชนของคนจีนยูนนาน นะคะ แล้วก็ชาวไทยใหญ่แบบนี้ เราก็จะได้เห็นแบบว่าวัฒนธรรมที่ผสมผสานนะคะ หรือว่าสถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเที่ยวกันที่บ้านเปียงหลวงเนาะ ตอนนี้ นี่เรามาถึง วัดฟ้าเวียงอินแล้ว เนี่ยก็จะบอกว่าที่เนี่ยนะคะ วัดนี้นะเขาก็เรียกว่าเป็นวัดสองแผ่นดินเหมือนกัน เพราะว่าวัดนี้อยู่ทั้งในประเทศไทย แล้วก็มีพื้นที่อยู่ในประเทศพม่าด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในค่ะ นี่ เนี่ยนะคะ ก็วัดเนี้ยจะเป็นศิลปะแบบไทยใหญ่ เขาบอกว่าตรงเนี้ยเจดีย์สีทองนะคะ ตรงนี้อยู่ในเขตประเทศไทย แต่เดี๋ยวจะพาไปดูโบสถ์หลังคาสีแดงที่เขาบอกว่าอยู่ในเขตประเทศพม่าค่ะ ไปดูโบสถ์สีแดง อยู่ตรงไหนเนี่ย ดูสินี่ก็จะเป็นแบบภาษาเหมือนแบบ ภาษาไทยใหญ่ปะหรือภาษาพม่า เนี่ยดูตัวอักษรเขาซะก่อน สุดเขตประเทศไทย ช่องเขาหลักแต่งนะคะ ชายแดนไทยพม่า เนี่ย มาจนสุดเขตประเทศไทยแล้ว โอ้ มีแบบนี้ด้วยเนาะ วัดที่แบบอยู่ในสองแผ่นดินน่ะ แล้วตรงเนี้ยดูสิ โอ้ นี่คืออะไรอ่ะ อ่านว่าอะไร อ่านไม่ออก นี่นะคะ แต่สวยงามเลยอ่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้คือ ตรงที่เป็นเขตไทยกับพม่านี่คือตรงไหนนะคะ
นี่เป็นเขตไทยครับ
อ๋อ นี่เป็นเขตไทยอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเขตพม่าคือ
ก็ หลายห้วยพุ่นนะครับ
อ๋อ ฝั่งนู้น
เผือกพุ่นเจดีย์เนี่ย นำไหลลงนะพุ่น
เลยเจดีย์ไปแล้วก็ด้านข้างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
อ๋อ ก็คือในวัดเนี่ยนะ เจดีย์จะอยู่ฝั่งดินแดนไทยนะคะ นี่ สีทองแบบนี้ แล้วก็โบสถ์จะเป็นโบสถ์หลังคาสีแดงๆ อยู่ที่ฝั่งประเทศพม่าค่ะ แล้วแบบนี้พระเขาจะทำยังไงอะ เดี๋ยวลองไปถามคนในพื้นที่กันดูเนาะว่าแบบ เขาจะทำยังไง เพราะว่ามันอยู่สองประเทศอะ เราข้ามไปได้ไหม น่าสงสัยเนาะ ไป เอากาแฟเย็น
ค่ะได้ค่ะเน็ตหรือว่า
ไม่หวาน เป็นแบบยังไงบ้างคะ
มีสดกับเน็ตค่ะ
อ๋อสดละกันค่ะ เอากาแฟสด อันนี้ที่บอกว่า โบสถ์อยู่ฝั่งพม่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วพระเขาทำยังไง
ใช่ค่ะ อ๋อตรงนู้นจะเป็นค่ายทหารแล้วค่ะมันไม่ใช่
อ๋อ
มันเป็นค่ายทหารพม่าตอนแรกอ่ะพระอยู่แล้วก็เขามายึดพื้นที่แล้วก็อยู่มาถึงตอนนี้ค่ะ20
อื
กว่าปีแล้ว
ม ก็คือตอนนี้พระก็คือไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว
ค่ะเขาก็เลยมาสร้างวัดฝั่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือจะเป็นโบสถ์ตรงข้างหลังนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ส่วนภาษาที่เราเห็นเนี่ยที่ไม่ใช่ภาษาไทยอย่างเงี้ย อันนี้คือ
ภาษาไทยใหญ่ค่ะ
ภาษาไทยใหญ่
ค่ะ
อ๋อ จะเหมือนกันกับภาษาของพม่าไหม
ไม่เหมือนค่ะแตกต่างกันมากเลย
ไม่เหมือน อ๋อ เป็นภาษาไทยใหญ่
ค่ะ
ค่ะ นี่รู้แล้วว่าเป็นภาษาอะไร แบบนี้นี่เอง ตอนนี้ก็อยู่ที่ที่พักของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราพักกันที่เฮือนกิ่งกะรา ห้องนี้ราคาห้องละ 400 บาทนะคะ ก็เป็นห้องพัดลมนะ แต่ว่าที่นี่อากาศก็สบายๆนะคะ ไม่ร้อนเลย ส่วนเย็นนี้จ๋าจะพาไปกินสุกี้ยูนาน ซึ่งก็เป็นเมนูแบบเมนูเด็ดของที่นี่เลย เขาว่าถ้ายังไม่ได้กินเดี๋ยวมาไม่ถึงนะ ตอนเย็นเจอกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่บ้านเปียงหลวงนั่นเอง พอบอกว่า เริ่มเย็นมาหน่อยเนี่ย หมู่บ้านก็เริ่มเงียบสงบนะ ร้านค้าต่างๆก็เริ่มปิดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตั้งใจว่าจะเดินไปที่ร้านสุกี้ยูนานนะ ไม่ไกลจากที่พักของเราก็เดี๋ยวเดินเล่นไปด้วย แล้วก็เดินชมบรรยากาศในหมู่บ้านไปด้วยค่ะ นี่ตอนนี้มาถึงร้านสุกี้ยูนานแล้วค่ะ ร้านนี้เลย โฮคอฟฟี่แอนด์สุกี้ยูนาน เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จำไว้เดินมาถึงเร็วหน่อย
ได้ ได้ค่ะนั่งโต๊ะไหนดีคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพอดีเด็กอ่ะไปฉีดวัคซีนเขาเลย
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเค บอกว่าให้เราเลือกโต๊ะได้เลยนะ โอ้ แค่ผักก็จานยักษ์แล้วอะ เนี่ย อันนี้คือยอดถั่วลันเตานะ ที่เราไปเก็บตอน ในคลิปบ้านเราวูนะคะ ก็เนี่ยมาเป็นแบบนี้เลย แสดงว่าเป็นผักยอดนิยมของที่นี่เหมือนกันนะเนี่ย น่าจะกินหมดไหมเนี่ย อาหารมาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่อง มันโถ โอ้ นี่ สุกี้ยูนาน หม้อใหญ่มาก ต้องใส่ผักก่อนไหม ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ม้วน นี่ไข่ม้วน เป็นแบบนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีไก่ดำ อยู่ตรงไหนหาก่อน ไก่ดำ เมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่ โอ้ อันนี้จะเป็นเผือกนะ เป็นเผือกทอดที่เขาใส่เพิ่มความหอมละมุน แล้วคือแบบจะมีแบบส่วนผสมหลายอย่างมากอะมีเนื้อหมูเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ขอไปกินหม้อไฟหม้อนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ก็ชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปตรงที่เราจอดรถไว้ข้างล่างเนาะ เพราะว่ารถเราเป็นรถเล็กนะ ขึ้นมาไม่สุดทางนะคะ ก็เดี๋ยวเดินลงไป เหมือนเดิม เยอะนะ
นะครับพี่
ค่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ
ข้าวฟืนอุ่นครับ
อ๋อ ข้าวฟืนอุ่น
ครับ
อ๋อเป็นแบบถั่วเหรอคะ
ครับถั่ว
อ๋อแล้วก็ใส่เส้น
อร่อย
ใส่เส้น
อร่อยให้เชิญด้วย
อร่อยแล้วก็ปรุงเครื่องอ๋อ
ชิมดูนี่ก็ได้พี่ชิมดู
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไอ้เต้าหู้ทอดไอ้ข้าวฟืนทอดนั่นแหละครับมาจาก
ข้าวอ่ะเต้าหู้ทอดแบบนี้
ข้าวฟืนทอด
นี้ ครับ
ลองของ
อันนี้แบบยำ
อืม อ๋อยำก็มี
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าแบบนี้เอาไปทำอะไรอะคะ
เอาไปยำเอาไป
ไปยำไปยำ
ไปยำเองที่บ้านอย่างเงี้ยนะ
เออ ไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เทน้ำจิ้มลงอย่างเงี้ยพี่
อ๋อโอเคลองชิมลองชิมเอาอันนี้
ครับ
เดี๋ยวขึ้นได้
อันนี้คือเป็นอาหารแบบ
ไทยใหญ่พี่
ไทยใหญ่
ของไทยใหญ่
โอ้ยลองชิมลองชิม
ลองดู
เออนี่นั่นจ้ะเป็น
นี
เปิ้นติด่ใส่กับเปิ้นแอลนักเลยน่ะ
ข้าวอะไรนะคะ
เนี่ยจ้ะ
ข้าวฟืน
ข้าวฟืนทอดครับพี่
ข้าวฟืนทอด
เออ
ชิมชิม <laughs>
จะทำอะไร
อืม
กันของอะไรกัน
อร่อยอ่ะอืม
คนมีเยอะมั้ง
ทอด
อร่อย
ถอดไหม
เอาไปเอาเพิ่มบล็อกกิน
เนี่ยก็กินละ
เน่กันได้ก่อนอ่ะมันได้ดู มันได้อ่ะเพิ่งคิดแล้วน่ะ มันจะอย่าเล่นจันได้เลยน้องเออ
อ๋อ นิ่มกันกินบล็อกกิน
เออพวกคนนำดำดำเมื่ออีดอกเนี่ยลาใจละข้อเออ
ถ้าจริงๆมันจะมียอดผลลันเตาด้วยพี่
ใส่ยอดถั่วลันเตา
ครับแต่มันไม่มี นี่มันจะหวานน้ำอ้อย
น้ำอ้อย
ครับ
ค่ะ อย่างนี้ หอมเจียวกระเทียมเจียว
หอมเจียว นี่ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
เหมือนกับเนื้ออ่อนแดง
ผักชี
เธอมาตั้งอะไรเนาะ
ผักชี
น้ำจิ้มดำดำให้หมอ
เอาพริกไหมพี่
พริกด้วยกันนะคะ
ไอ้หมอน้ำจิ้มดำดำไม่หา
นี่
ห้ามลงห้ามลง
เฮ้ย
ลงห้ามลงอยู่ตรงนั้นแหละ
น่ากินน่ะ
โอ้อยู่ที่เดินนะเพื่อน
ข้าวฟืนอุ่น
ลุงคนลุงจันตั้งว่าเท่านั้นมาหา
นี
จะออกหวาน
ชิมก้นมัน่มีอ่ะจีเปิ้ลว่าเท่านั้นมาให้บ้านอ่ะ
หวานนิดๆหวาน
ลุงจันตั้งใน
ข้าวฟืนอุ่น เนี่ยเราก็ยืนกินแบบนี้เลยน่ากินมาก
ต่างเนี่ยไม่บอกมาเห็นเนาะใครกินอ่ะวะน่ะถูกผู้อ่ะน่ะฮะ
อะไร
น
30อ่ะน่ะ
ี่
เขาไปบ้านนั่น
มาไกลไหมลูก
30อ่ะคือพกกินว่ะ
ไกลไหมนี่นะมา
ว่านั่นน่ะ เดี๋ยวนั่นนะมายิ้มกันวะนั่น ใครกินอ่ะวะเต้าพูนเจ้าในบ้านอ่ะในไหวน้องไม่ลาดไปนี่นู้
ชิมก่อนนะ
โอ้ยมีแผลนั่นได้เมียนะวะน่ะ30กัน30 ก่อนใส่ไป
อร่อย
<laughs> ไอ้หมวก
นะ
นะคะเขาก็จะเป็นแบบว่า
ใส่ปันลูกมากัน เออนะลูก
คล้ายๆ ซุปถั่วเนาะ
ทุกโค้งอ่ะ
แล้วก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวด้วย นัวมากมันแบบข้นไปเลยอ่ะเนาะ เช้านี้ฟินละ
แม่ปี
และนี่คือทริปเที่ยวบ้านเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ของเราในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
ข้าวดมกินยัง ไปช่วยนี่ฮะ
นี่ทริปเที่ยวหรือว่าทริปกินกันแน่เนี่ย
ได้ไหมปะ
สวัสดีครับ
ครั้งหน้าจ๋าและ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนะคะ จะพาเพื่อนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ ไปกินต่ออ่ะ สวัสดีค่ะ นี่ ข้าวฟืนยำ ชิมแบบยำกันบ้าง
ผมบอกกันดูนะ
เขาก็จะตัดเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ
กินพอกินเลย
ก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ นี่
มันมาไหนไหนพวกไหนหมองนั่นน่ะ ผมว่าชอบไป
เป็นเส้นแบบนี้เลย
ผมว่ามาเลยเนี่ย ผมว่าเนาะ เออ对
แบบนี้ก็อร่อย
ทำการอะไร
เส้นก็จะแบบ ทำจากถั่วเหลืองเหมือนกันนะคะ แล้วก็นุ่มๆ เด้งๆ ผสมกับเครื่องยำ
สองสองมาหลาย
อร่อย
นี่ไหนทางก็ฮะ